เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเกม Star Girl นะคะทุกคนกับช่อง Belle Channel นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไม่ทำอะไรมากนะคะในวีคนี้นะคะ เราก็จะไปเล่นพาเล่นเกมเนาะ พาเล่นเกม เป็นเกมชุดฉันอยู่ไหนนะคะ เป็นเกมชุดฉันอยู่ไหน เดี๋ยวตอนนี้ขอไล่เก็บรูปเราก่อนนะคะ ที่ติดอยู่บนบิลบอร์ด oh my god คือคนดังอะ Star Girl แก คนดังแฟชั่นอะค่ะ เราจะมาเข้าเล่นเกมกันเลยนะคะ นี่นะคะเกมเสื้อผ้าอยู่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะคะ อันนี้เกมนี้ต้องใช้ความไวนะคะ สถิติของเราตอนนี้นะคะอยู่ที่ 17,000 เนาะ เราจะล้มสถิติเราได้หรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันเนาะเริ่มเลยค่ะ มาค่ะ ชุดแรกนะคะจะเป็นชุดนี้เราต้องใช้สมาธิหน่อยนะคะ ตอนนี้อาจจะแบบว้ายผิดเลย อาจจะพากไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เพราะว่าใช้สมาธินะคะ ก็อย่ากวนกันให้มากเนาะ ผิดอีกแล้ว โง่จริงๆ ขอโทษนะคะสำหรับคำบางทีมันก็หลุดบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะแบบพูดจาดีอะไรขนาดนั้นเนาะ เราแก่แล้วด้วยค่ะ ก็เลยแบบตาฝ้าฟางไม่ค่อยดีแล้ว ผิดอีกแล้ว โง่จริงๆขอโทษค่ะ พูดไม่ดีอีกแล้ว คลิปนี้ก็แบบพาเล่นเกมง่อยๆ ไม่มีอะไรอะเพราะว่าแบบมันเป็นเกมแบบชิวๆอะค่ะ มันก็ไม่มีอะไร ตอนนี้เราล้มสถิติเราไม่ได้นะคะ แต่เราจะเล่นอีกค่ะ เพราะว่าเราจะได้ของขวัญตรงนี้เนาะ เราก็เล่นอีกได้เลยนะคะ ขออภัยสำหรับเสียงฮัตชิวนะคะ อาจจะเข้าไมค์ไปบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ชีวิตช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหมเราก็เฉยชิวๆอะค่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะอ้วนบอกทำไม พูดไปเรื่อยอะค่ะ อย่าไปสนใจเลย ตอนนี้ก็ตั้งใจเล่นเกมให้มันดีนะคะ ตอนนี้เราไม่ผิดเลย ตอนนี้เราไม่ผิดเลย แต่ว่าอาจจะช้าแต่ชัวร์ คือไม่เลย คือแบบไม่ผิดเลยอ่ะผิดแล้ว พูดถึง อ่ะใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ ผิดอีกแล้ว หมดเวลาแล้ว ตอนนี้ได้สถิติใหม่นะคะ เราเลือกกล่องไหนดี ติ๊กตอก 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 เอาเป็นกล่องตรงกลางนะคะ เพราะว่าเราคือที่หนึ่งค่ะ จ้ะ จ้า ไม่เล่นแล้ว อ่ะ จบแล้ว คลิปเพียงเท่านี้ เพราะว่ารู้สึกเริ่มจะยาวไปแล้ว อยากดูติดตาม EP ต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย